สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะ ส่งกันอีกสักมุมหนึ่งแล้วกันนะสำหรับคันนี้จริงๆก็ ขายไว้เยอะแล้วเหมือนกันนะสำหรับเจ้า DPC นะครับจาก sany นะ สองศูนย์ห้า เอช นะครับ คันนี้ความพิเศษต่างๆมีเยอะนะ และที่สำคัญคือ น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันในบ่อนะที่ค่อนข้างที่จะ fast เหมือนกันนะ fast มากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ บุ้งกีขนาด ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ลุยขี้ตมขี้โคลนกันอยู่ ลุยงานดินนะครับจริงๆก็ โยนกันมาเรื่อยๆนะฮะนี่ก็เป็น อีกหนึ่งขอบนะขอบสุดท้ายแล้วนะครับแต่จริงๆใน ในบ่อก็ยังเหลืออีกเยอะเหมือนกัน ทำงานกันอยู่สามคันนะครับมี sany มี หนึ่งร้อยสามสิบ สิบ เอ็ม ศูนย์ จากโคมัสึนะครับแล้วก็มี ดี ทู นะครับป๋าใหญ่นะฮะ ลงไปอยู่ข้างล่างนะฮะแต่ว่ารอบนี้นี่ ขอจัดกับคันนี้หน่อยนะครับเพราะว่า โคตร fast เหลือเกิน fast มากนะฮะ นี่คือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับออกมาได้ปีกว่าๆนะ เมื่อกี้คุยกับพี่ฤทธิ์นะฮะหรือว่าเสี่ยฤทธิ์นะครับ แกบอกว่าทำงานอย่างนี้ทั้งวันเหมือนกันนะตั้งแต่เช้ายันเย็นจนค่ำนะ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ประมาณนั้นนะครับจัดว่าอยู่ในเรทที่ ประหยัดอยู่เหมือนกัน งานโยนนะโยนดินนะครับ เป็นรถขุดที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ โดยเฉพาะงานแบบนี้ โอ้โทรศัพท์ก็แบตจะหมดแล้วฮะ <laughs> น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของวันนี้นะ จริงๆถ่ายไว้เยอะมากนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะที่ มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับก็เก็บไว้เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะทยอยทยอยลงนะครับอาจจะ ซ้ำมุมกันบ้างนะเปลี่ยนมุมกันนิดหน่อยนะฮะ เอาเป็นว่าก็ฝากชมกันด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ สิบเอ็ดจุดเก้า รอบต่อนาที ฟาสต์มากเลยฮะคันนี้ ถามว่าหน้างานเป็นยังไง ดินอาจจะ ไม่ได้หนาแน่นมากนะแต่ว่าความหนักมีนะครับ เพราะว่าเป็นดินที่เปียกน้ำนะเหนียวเตอะเลยนะ เวลาเดินนี่เหนียวเลยนะฮะ หรือว่าบางมุมนะถามพี่ดิแล้วแกบอกว่าบางทีฝนตกนี่ ก็ลื่นดีเหมือนกัน ยืนไม่ดีนี่มีลื่นมีถลายนะฮะ เสื้อทรงองเอวก็ประมาณว่า ก็สวยดีเหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็นโฉมที่ คล้ายๆกันกับ สองร้อย ซี นะครับ ขุมพลังก็น่าจะตัวเดียวกัน ต่างกันก็อาจจะเป็นที่ปั๊มนะแล้วก็ระบบ DPC นะที่เพิ่มเข้ามานะระบบที่ ควบคุมนะการจ่ายน้ำมันนะคือเลือกได้นะครับว่าจะ ให้ตัวไหนมันแรงใช่ไหม DPC Digital Power Control นะ เลือกได้นะว่าจะให้บูมหรือว่าอาร์มนะฉีดเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถามเจ้าของคนขับแล้วแกบอกว่าใช้ดีนะใช้ดี control นิ่มนะแล้วก็แรงนะฮะ เลือกได้นะว่าจะให้ ข้างล่างหรือว่าข้างบน fast ได้หมดนะครับ จะยกสูงยกต่ำเลือกได้นะฮะ เอาว่ากันไปนะฮะเทคโนโลยีก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นผลดีนะต่อผู้ใช้นะครับผลิตภัณฑ์นะ จะ Sany หรือว่าจะ Caterpillar จะโคมัสึ หรือจะเป็น เอส เอ็ม นะครับก็ขุดดินได้ทั้งวัน เหมือนกันนะ อยู่ที่ rate ราคานะฮะคุณผู้ชมอยู่ที่เงินในกระเป๋านะฮะแล้วก็ อยู่ที่ความคลั่งไคล้นะครับของเฒ่าแก่นะ เฒ่าแก่บางท่านนะชอบ Caterpillar ก็ไปจัด Caterpillar นะ ชอบ เอส เอ็ม ก็ซื้อ เอส เอ็ม กัน หรือบางคนนะสนใจผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆก็จัด Sany นะครับ ขุดดินได้ทั้งวันเหมือนกันนะฮะ รถทำเงินนะครับรถทำเงิน ส่วนผมก็รับหน้าที่นะเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากทุกคนกัน ขอบคุณทางด้านของท่านเฒ่าแก่นะครับทุกๆที่เลยนะครับ บรรดาเสี่ยอาซอทุกๆท่านเลยนะที่ผมไป เก็บภาพบรรยากาศการทำงานของเครื่องจักรนะครับ รวมไปถึงทีมงานทุกคนด้วยนะ ที่ไหนสะดวกให้ถ่ายนะฮะเราก็ถ่ายนะครับ ที่ไหนไม่สะดวกเราก็นั่งคุยกัน ได้หมดนะฮะไม่เกี่ยงนะครับผมได้หมดเลย ความชอบนะความชอบนะครับ บางทีบางวันนะไปถ่ายคลิปนะฮะไปเจอเฒ่าแก่ นั่งคุยกันจนค่ำก็มีนะฮะ บางทีก็ไปถ่ายคลิปนะฮะนานๆทีนะจนลืมนะครับบางคลิปผมก็ยังไม่ได้ลงก็มี <coughs> เอาว่ากันไปนะครับ เล่าบรรยากาศนะครับสำหรับการ ไปถ่ายทำคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน อย่างเช่นช่วงนี้ก็อาจจะสบายหน่อยนะแต่ว่า งานอาจจะหายากหน่อยนะอาจจะ พื้นที่ถ่ายอาจจะน้อยหน่อย ไม่เหมือนช่วงหน้าแล้งเนาะ แต่หน้าแล้งก็ร้อนเหลือเกินนะครับร้อนนะฮะ ต้องแบกน้ำใส่กระเป๋าข้างหลังไปกินกัน โอ้ ว่ากันไปนะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะ ถ้าชอบนะครับในการนำเสนอมุมมองของผมนะครับก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะเป็น YouTube ช่องน้อยๆนะครับแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะไม่ได้มีรายได้อะไรนะฮะช่องของผมนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะฮะจริงๆก็เปิดสร้างรายได้แล้วแหละ แต่ว่ามัน ยอดมันนิดเดียวนะ ผู้ชมก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคิดเป็นเศษสตางค์นะครับ ยอดเพิ่มขึ้นแต่ละวันนี้หลักสิบบาทนะ เอาจริงเล่าให้ฟังเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือความชอบนะครับ ความชอบเพียวๆเลยนะ รุ่นนี้นะในบ่อนี้นะต้องเอาไปฟัดกันนะกับ ห้าจี ตัวนั้นนะครับ มาเดี๋ยวคงมีสักวันหนึ่งนะคุณผู้ชม ถ้างานยังไม่จบนะฮะ ถ้ามีโอกาสนะอีกสักอาทิตย์นะอาทิตย์กว่าๆนะครับ ถ้ามีโอกาสคงได้ดูเขาฟัดกันนะกับ ห้าจี นะ เพราะว่าตัว ห้าจี นี่ก็เร็วเหมือนกัน คนขับก็จัดหนักเหมือนกันนะครับ เอาละคุณผู้ชมลากันไปก่อนนะครับค่ำแล้วฮะ เจอกันใหม่วันวันหน้าแล้วกันคลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ